Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore.
ครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ ช่องแสมสารเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้มีนัดกับไต๋กอล์ฟนะครับ แล้วก็นานัทนะครับ ทีมงาน พอดีนานัท แกจองเรือไว้นะครับ ก็โทรมาชวนเนาะ ผมก็เลิกงานพอดี บอกว่า มาตกหมึกเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ ก็เราก็ขัดใจคนไม่เป็นซะด้วยนะครับ ก็จัดไปนะครับวันนี้ ก็ ที่ขึ้นเรือที่หลังตลาดสดแสมสารนะครับ ก็จองเรือไว้ครึ่งวันนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับ พอดีช่วงนี้น้ำก็ ลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ บวกทั้งลมทั้งฝนนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ รับชมกันได้เลยนะครับผม อ่า มา
วูฟขาดแล้วหมดแล้ววูฟอ่ะ มีอยู่แต่สีส้ม
สีส้ม สีส้มก็เด็ดอยู่
มีแต่วูฟสีส้มแล้วก็ ไอ้ สีชมพูวูฟ แบบของพี่อะสีชมพูล้วนอะ
ครับ
โห โห เงินเงินเข้ายัง โอเค เช้าได้ยี่สิบกว่าตัว ประมาณยี่ห้ายี่ห้าได้อยู่ เพราะว่าเพราะว่าเหลือเหลือไว้ที่เหลือก็สิบตัวแล้ว อันนั้นอันนั้นสิบฝ่าอยู่นะ
สิบสิบกว่าอยู่
แนวนี้ใช่ไหมไต
ตีได้เลยตอนนี้ตีเลยครับ
ได้อยู่ใช่ไหมตรงนี้
ได้ครับ
อ้าวขี้หมึกใครเนี่ย
มันออกจากต่างไม่ครับ
อ๋อนึกว่า
น้ำมันเวียนไง
โอ้โห
ดึงเหรอ
ดึงไม่อยู่ คามือเลยเมื่อกี้ ซ้ำหรือเปล่าวะ เรากลัวไม่ทันมันไงเราก็วัดสวนนี่ครับเหมือนปลาช่อนเนี่ย
แต่เมื่อเช้าหนวดเดียวหนวดเดียวโอ้โห
อืม
โดนอีกแล้ว ไอ้ยะ
ตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่
เบียดก่อนเว้ย
ไดซัดอยู่คนเดียวอ่ะ โดนอีกแล้วใส่รับแขก
ใส่ใส่ตัวมาม่า
นี่ไง โอ้ไม่อยู่อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดู
นั่นไงซ้ำอีก
หลุดนู่นขี้หลุดนู่น
โอ้โห
ขี้ดำเลยเนี่ย
ไปแล้ว
ขี้ดำเลย
เบรกก็อ่อนอยู่นะ
เอ้าโดน
อ้าวไปซ้ำของไตเฉยเลยเว้ย
นู่นแล้วลูกขาว
คนละตัวเลย
เขาตัวเขาตัว ผมไกลอยู่นู่นเหรอ
ตาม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 นี่แหละ มันมาซ้ำสองทีแล้วไง โอ้สายใหญ่เว้ย
ด้วยไปด้วย โอ้ยชนเข้าหมุน
เอาเลยเอาเลยเลย อืมใส่
ผมมาผ่าน
มาทานเลย บอสสมัยสาร
ไปมาตรฐาน ใหญ่กว่านี้หายากตั้งแต่เช้าแล้วนะ
มันกลัว
จับปล่อยจับปล่อยอ่ะ
กว่าจะได้แต่ละตัวนี่อู้ใจเกือบขาด
กลัวลอกใหม่หรือเปล่า
อืม
กลัวลอกกิโมโน่นั่นไงโดน
นี่
โดนมีไซส์ครับ
ใช้ด้วย ตัวของพี่นัทเหรอ
ไม่รู้อะปนมาแล้ว
วนมาแล้ว
ของใครไม่รู้อะแต่ปนมาแล้ว
โอ้ นู่นนู่นน่ะ
จับไกลมากเลยนะ
ไกลด้วย
เออนู่นอะ มีไซส์ด้วยบอกเลยโอ้ย
โอ้ยนั่ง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 
นั่งดีกว่า มีไซส์มีไซส์ ของใครไม่รู้แต่ขโมยมาแล้ว
เอามาตกหัวที่ ตั้งใจจับหน่อย ผมลืมเอา
นับสองนับสอง จับไกลมากเลยปะ หวดให้ถึง อ้าวไต่โดนแล้วหาคู่มัน
ยากปะ
ฮะ
ตกหมึกยากไหม
<laughs> เอ้ยนั่นแหละบอกแล้ว
โยยืมนี่มันหมานจริง
โยยืมบอกแล้วให้ใช้ไดเกียว
โอ้ยตัว
บอกแล้วให้ใช้ไดเกียวไม่เชื่อ นี่
แช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้ แช่ไว้
ยัดไปยัดไป
โอ้ย คนละทางเลย
ซ้ำอีกไหม ไม่ซ้ำว่ะ
อย่าลืมนะมันแข็งนะอีมือเนี่ย
ผมก็วัดซะเหมือนปลาเลยเมื่อกี้
มันมันมันไม่ใช่ปลายโซลิดนะ
เออ เปิดเบลนอนดีกว่าวะมือหนักเกินไปวะ
มันใส่ทับทับอยู่
เออฟัดเลยเมื่อกี้
บอกกูไม่น่าหลงเข้ามาตรงนี้เลยนะ หลงเข้ามาตรงนี้โดนหมด รอดยาก เรือเยอะ เอ้า
เอาโดน เอ้
ได้นิดเดียว
เปียก
ก็
เดี๋ยวก็เอา
หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดก็แค่นั้นแหละ
ไม่เอาไม่เอา
มันไฟเลยไฟเลย
ใครบอกให้ใช้หนึ่งจุดแปด
อุดเลย
เปลี่ยนสองจุดห้า ตัวใหญ่
น้ำสีเขียว
โอ้โห ไต่ตั้งแต่ชมพูขาดนี่ เอ้ย
อยู่ไหม
ไม่อยู่
มีแสงภูขานี่ยังเฝ้าเลย
ตั้งแต่
ยังเหงาเลยอ่ะ
<laughs> เงียบเลยเหงาเลย
มันแปลกว่ะมันกินสีนั้นจริงๆอ่ะ
โดนแล้วมาซ้ำมาซ้ำ
ใหญ่ ใหญ่ไหม
เบรกผมอ่อนเฉยๆหรอกซ้ำซ้ำ ได้อยู่ได้อยู่ใส่ ได้อยู่ได้อยู่
แต่เสียผู้ขาดนั่งเหงาเลยอ่ะ
อืม
โอ้
มันจับสีนี้จริงๆอ่ะอ่ะขนาดเปลี่ยนมือคนตกอย่างเนี้ย
ใช่
พูดไปใครจะเชื่อ
เออ
จริง ผมตกไม่เคยนั่งเหงาขนาดนี้
เจ้าเสือเรืองสีนี่บ่
ไหนดูโปรญี่ปุ่นเขาบอกว่าสีไม่มีผลเท่าไหร่
มีไหมล่ะวันเนี้ย <laughs> จับแต่สีไอ้แตงโมอ่ะ
เออ